Bahasa Indonesia? Hah? Bisa? Orang Aceh kan? Orang Aceh?
เมื่อเช้านะครับผมก็รับโทรศัพท์ตรงจากที่จาการ์ตา นะครับว่า พูดสั้นๆว่า we got him นะครับเราได้ตัวเขาแล้ว พี่ก็ถามเขาว่าที่ไหนอย่างไรเขาก็บอกว่าที่บาหลี โอ้บาหลีนี่ก็อีกเกาะหนึ่งอีกเมืองหนึ่งนะครับซึ่งแสดงว่าเขา ไม่ได้อยู่ที่เมดานนะครับเขามีที่กบดานอยู่ที่เมดานแต่อาจจะไป ท่องเที่ยวอะไรที่บาหลี นะครับที่ เรียกว่าได้ตัวอันนี้ก็ เรียนกับท่านทวีนะครับแล้วก็ ท่านทวีก็ยังขอร้องว่าไหนขอดูรูปหน่อยนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องพูดจากันให้ชัดๆแล้วก็มีภาพประกอบ ก็โชคดีครับที่ทีมของท่านทวีก็อยู่ทำงานประกบกับเขา นะครับ สักพักหนึ่งก็ได้รูปมา ซึ่ง เอาละครับจากการยืนยันรูปพรรณสันฐาน ข่าวเปิดวันนี้ <coughs> เจ้าหน้าที่ของเราไปนะครับมีรอยสักอะไรต่างๆการพูดคุย
ค่ะ
ต่างๆยืนยันได้ว่าใช่ท่านนายกทวีท่านรัฐมนตรียุติธรรมทวีก็กราบเรียนท่านนายกครับตรงนี้เส้นทางเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าในขณะที่ผมเคยไปทำงานอยู่ที่จังหวัดอาเจนะครับ
ค่ะ
ถ้าไปดูแผนที่วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสเรียนเลยนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้ดูแผนที่ไปดูแผนที่ดีครับนั่นนะจากสตูลลงไปนะขีดเส้นดิ่งลงไปนะครับอาจจะโค้งบ้างอะไรนะลงไปไปที่เมดานนะครับ จังหวัดเมดานเนี่ยสรุปแล้วที่ท่านทวีเล่าให้ฟังแล้วก็ทีมงานเล่าให้ฟังก็คือ ใช้เรือเดินทางไปนะครับได้ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
พอต้องการที่สุดมี ชุมชนคนไทยอยู่ มีกงสุลกิตติมศักดิ์ นะครับอันนี้ต้องเอ่ยถึงท่านเป็นชาวจังหวัดเมดาน
ค่ะ
นะครับที่ทำหน้าที่เป็นกงสุลกิตติมศักดิ์ของไทย
ค่ะ
อยู่ที่เมดานเพราะมีเด็กนักเรียนไทยไปเรียนที่เมดานเป็นร้อยๆคน นี่คือความเชื่อมโยง ที่เราอาจจะไม่เคยรู้นะครับแต่เพิ่มผมไปอยู่ที่นั่นมาก็เลยพอจะนึกภาพออกสรุปแล้วไปทางเรือครับ ในขณะเข้าจับกุมเนี่ยคลิปที่ถ่ายมา ก็จะเห็นได้ว่าก็แกล้งนะครับไม่พูดหรือแกล้งเป็นใบ้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่าทางตำรวจเขาจะเชี่ยวชาญกว่าผมนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตรวจพบในขั้นต้นนะครับก็คือการมีสำเนา มีบัตรประชาชน เป็นชาวอาเจ
อืม
นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาได้ไปปักหลักอยู่นานแล้ว แล้วก็มีการเข้าไปอยู่ในระบบประชากรของจังหวัดอาเจต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ ที่กรุณามอบหมายภารกิจให้ผมไปทำตรงนี้นะครับ อันที่สองผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับ เมื่อเช้าก็ผมก็ขอบคุณท่านอดีตรองประธานาธิบดียูซุฟคาลานะครับ ท่านก็ดีใจด้วย และท่านก็ฝากความเคารพมาถึงท่านเศรษฐาด้วย เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรัฐบาลทั้งสองนะครับ ต่อไปก็คือทีมงานตัวท่านทวีเองนะครับ ที่ใส่ใจกัดไม่ปล่อยสำหรับเรื่องนี้ แล้วผู้ที่ลงมือเองในขณะนี้ก็คือตำรวจของอินโดนีเซีย ซึ่งผมดูหน่วยก้านเขาแล้วไม่ธรรมดานะครับ ความจริงจัง รวมถึงการให้คำมั่นสัญญาที่พูดอะไรกับเราเนี่ย เรามีความรู้สึกเรามั่นใจต้องให้เกียรติเขา